ในฐานะผู้บริหารสูงสุดของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท ข้าพเจ้าขอประกาศเจตจำนงของผู้บริหารและบุคลากรสสวททุกคนว่า สสวทเป็นหน่วยงานที่ไม่รับของขวัญของกำนัลหรือประโยชน์อื่นใดทุกประเภท ทั้งก่อน ขณะ และหลังจากการปฏิบัติหน้าที่ ที่จะส่งผลให้เกิดการทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งในปัจจุบันและอนาคต สสวทจะร่วมกันสร้างทัศนคติและค่านิยมที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่อย่างมีคุณธรรม โปร่งใส เป็นธรรม และพึงปฏิบัติจนเป็นวัฒนธรรมขององค์กรที่ดี ไม่กระทำการอันพึงเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม ไม่รับและไม่ให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้จากผู้ใดนอกเหนือจากการได้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อันควรได้ตามกฎหมาย กฎหรือข้อบังคับที่ออกโดยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย รวมถึงจะปฏิบัติตนตามมาตรฐานจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายการกำกับกิจการที่ดี ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล สร้างสรรค์วัฒนธรรมองค์กรแห่งคุณธรรมและความโปร่งใส จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันและถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด